เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ
วันนี้เราก็ยังคงเกาะติดกับสถานการณ์ที่เป็นปัญหาในภาวะปัจจุบันของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกค่ะพี่แหม่มก็คือภาวะโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ค่ะ เราก็จะทำเรื่องของการสูดดม
ค่ะ
มีส่วนช่วยค่ะ ในการที่จะบรรเทาการเจ็บป่วย เริ่มจากยังไงคะพี่แหม่ม
ค่ะเราก็จะใช้สมุนไพรเราดูตัวเราก่อนว่าเรามีภาวะอย่างไรนะคะถ้าเรามีภาวะร้อนเย็นเราก็ใช้สมุนไพรทั้งฤทธิ์เย็นและแล้วก็ฤทธิ์ร้อนนะคะ
อ่า อืม ฤทธิ์ร้อนอืม
อย่างตอนนี้ถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาติดเชื้อโควิดนะคะเราก็ต้องใช้สมุนไพรทั้งสองตัวผสมกัน
อือฮึ ค่ะ
เช่นสมุนไพรฤทธิ์เย็นเจ็ดส่วน
อ่า ค่ะนี่ยานา
สมุนไพรฤทธิ์ร้อนสามส่วนแล้วก็สมุนไพรที่เป็นหอมระเหยอีกหนึ่งส่วนสาม นะคะก็เราก็มาหั่นใส่หม้อเลยค่ะมาเลยค่ะโขลกมาเลย
ค่ะ ซึ่ง เถาเลยนะคะ ถกมาเลยนะคะตำลึงค่ะ
ก็คืออย่างตำลึงนี่จะหาง่ายในใน
อ่า
ในชาวชาวเมืองเนาะ
อ่าวิธีคือหาสิ่งที่มีใกล้ตัวถูกไหมคะ
ใช่ค่ะยะนาง
แล้วก็มีตามบ้านของท่านนะคะ
ยะนางอ่าตำลึงยะนางสองอย่างก็ได้นะคะ
อ่าย่านาง เออคือท่านมีกี่อย่างท่านก็ใส่เท่านั้นอย่างนะคะ
อ่า ตะไคร้นะคะซึ่งเป็นฤทธิ์ร้อนแล้วก็ใส่สมุนไพรหอมระเหยนะคะ
อ่า อ่านะ
ส่วนใหญ่เราจะ
ใส่นิด
ใช้เป็นลูกมะกรูดน่ะจะหอมมากเลยค่ะ
เออนะคะเราก็ใส่ลงไปสัดส่วนของสมุนไพรคือฤทธิ์เย็นเจ็ดส่วนฤทธิ์ร้อนสามส่วนแล้วก็หอมระเหยอีกหนึ่งส่วนสามของส่วนค่ะใส่ผสมลงไปในหม้อหุงข้าวนี่แหละค่ะแล้วก็กดให้เขาเดือดค่ะอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้เดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ไอ้น้ำเนี่ยค่ะมาสูดดม
ก็ผ่านไปประมาณสิบห้านาทีแล้วนะคะเห็นควันเริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ เราก็จะใช้วิธีการสูดดมนะคะก็คืออย่างแรกเลยเราก็ ล้างหน้าหรือว่าจะฉีดน้ำนะคะเพื่อที่ให้ผิวเราชุ่มชื้นก่อนแง้มฝานะคะแล้วก็ใช้ผ้าหรือเสื้อก็ได้นะคะมีกัน
อืม อืม ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะทุกท่านก็แค่เอาเสื้ออย่างที่พี่แหม่มทำทุกบ้านมีอยู่แล้วนะคะเสื้อ
ค่ะ แง้มฝานิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเปิดเยอะเกินไปเนี่ยไอไอร้อนเขาจะออกมาเยอะค่ะ
อ่านะคะแล้วก็เอาอ้าจมูกบริเวณจมูกนะคะเข้าไปนะคะก็สูดเข้าไปลึกๆอ่าแล้วก็สูดเข้านะคะแล้วก็มาหายใจออกข้างนอกใช่ไหมคะพี่แหม่มไป
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเราอาจจะใส่น้ำมันเขียวลงไปสักสองหยดก็ได้ค่ะ
อ่านะคะเพราะ
อันนี้จะช่วยได้เยอะมากเพราะว่าเขาจะมี
จะเคลียร์เลยนะตั้งแต่
ใช่จะร้อน
ทางการระบบหายใจเราจนไปถึงปอดเลยนะคะจะโล่งเลยนะคะ
อาจจะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะของการหายใจที่ลำบากนะคะตรงนี้จะช่วยได้มากเลยค่ะการสูดดมนะคะเราก็สูดเท่าที่รู้สึกสบายค่ะนะคะ
สดชื่นเลยค่ะ หลักการแพทย์วิถีธรรมก็คือการปรับสมดุลนั่นเองให้ดูว่าสมุนไพรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นหรือหอมระเหยนะคะเหมาะกับสภาวะร่างกายของเราตอนไหนณตอนนั้นนะคะอย่างสมมติว่าวันนี้เราใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นพรุ่งนี้เกิดอากาศหนาวหรือร้อนก็ให้ปรับเปลี่ยนไป ให้ตรงกับสภาวะร่างกายนะคะเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยทำไปแล้วก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพหรือไม่มีผล
ใช่คือทำอะไรที่สบายเราก็ทำอย่างนั้นอย่าลืมนะคะใจไร้กังวลค่ะทำจิตใจให้เป็นสุขอย่าเครียดนะคะ
ค่ะ อย่ากังวลอย่าหวั่นไหว
อ่า ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ให้โอกาสเราได้มาบำเพ็ญค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมสวัสดีค่ะ